สวัสดีครับชาตรี นาโนครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำต้มยำปลาทูครับ สำหรับส่วนผสมหลักนะครับก็จะมีปลาทูครับ2ตัวนะครับวันนี้แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ น้ำมะขามเปียกผักชีฝรั่ง หอมแดงบุนะครับ พริกนะครับแล้วก็ มีขึ้นช่ายครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อน้ำของเรานะครับเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่ ตะไคร้ครับ ข่า ใบมะกรูดนะครับ โอเคลงไป แล้วก็ หอมแดงนะครับ ลงไปเลยนะครับ ปลาทู2ตัวครับ ลงไป รอสักพักหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะปรุงรสด้วยนะครับ มะขามเปียกครับ น้ำปลาครับ ผงปรุงรสครับ พอประมาณนะครับ จากนั้นก็ ใส่ผงชูรสครับ โอเค คนครับ ชิมรสครับ ได้แล้วนะครับ รอนะครับสักพักหนึ่งนะครับให้ ปลาทูเปื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้เนื้อ ร่วนๆแล้วก็กินง่ายๆแล้วก็น้ำก็จะนัวๆครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่พริกนะครับ ผักชีฝรั่งแล้วก็ขึ้นช่ายครับลงไปครับ โอเค คนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ